มึงวอากูกับอีนั่นใท้สวยก็ต้องมึงอยู่แล้วเพื่อนผู้ใดที่มาสวยสูเพื่อนรักกูเด็จะค้อนเดี๋ยนี่มึงน่ะคือย,อยืนหนึ่งคือที่หนึ่งเลยแต่มันหุ่นดีก็กูเด้หุ่นดีหามันหยังจอยกับจอยกลัวเป็นคนขา่ารอาหารว่ามันปอติโอขันจอยแห่งก็จะไม่ตะเกียบแล้วข้อนนะง่าว่ามันยินลางสูงก็จะเปรอมันสุทักเอาใส่มาหุ่นดีสูงบริจาคยางเพื่อนหรอแต่มันกะขาวก็กูเด้กพูดมีก๊อ ขาวล้วบนันเบิดกูตาเบิดคอล์เรนจักรพุกล่ะนั่นแหละซับนันสู่มึงกับบ่ได้มึงนะ่ะผิวขาวออร่าเป็งประกายคือจังราชนีเหมือนนางพิยาเลยบ่มีอย่างสูงเลยจัอย่างเลยเพื่อนเออจะมกนหน้าสวยก็กลัวที่มาหน้าสวยอย่างหน้าแบบนั้นน่ะเมินมหน้าด้านมึงนะ่ะสวยกลัวมันนะเวลายิมนะ่ะ ว่าเป็นที่โปโอมแตงโมเวลาหนานิ่งคือจังปิงเกาะหนังควายนี่อุย้ยเอาอยังมาสู่มึงมึงน่ะสวยก็แม้จตงเยอะแต่สุดท้ายอ่ะผู้สายก็บเลือกบ,บันเดกกับผู้สายมันโง่ไงก็ต้องหมอกับคนงงงแบบอินั่นไงมึงน่ะมันสวยเจนฉราดเยี่ยมยอดเยี่ยมสมองอัจฉริยะมึงน่ะโอเคกูเส้อแล้วว่ามึงคือเพื่อนแท้เพื่อนรักเพื่อนสนิทกู